สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ ทำการเดินเล่นภายในบ้านนะครับ แล้วก็จะมา พูดถึงว่า ประสบการณ์นะครับ หรือว่า ข้อดีข้อเสียต่างๆ ที่เราได้ไปแคมปิ้งนะครับ รวมถึงว่า อัปเดตในจุดที่เราดูใน YouTube ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ บางทีเราก็ ดูของท่านอื่นๆว่าช่วงนี้ เขาไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ที่เราอยากจะไปนะครับผม หรือ รูปแบบของ คาแคมป์ต่างๆนะครับ ตามที่เราได้พอได้เห็น ใน YouTube อะไรก็จะมา พูดถึงกันนะครับผม ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ผมก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เวลาว่าง ในตอนเช้าตอนเย็นนะครับ เล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บางอย่างก็เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ครับผม ครับผมในประเด็นแรกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีฝนตกแล้วนะครับ เริ่มมีฝนตกแล้วลานกลางเต็นท์ต่างๆ ก็เริ่มกลับมาเขียวขจีมีน้ำ นะครับ มีหมอกนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ที่น่าไปนะ อยู่ไม่ไกลจากขอนแก่น เพราะว่าผมอยู่ขอนแก่นเนาะ ไม่ไกลจากขอนแก่นนะครับ ก็จะมีแถว น้ำหนาว นะครับ แถวน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือ เขาค้อนะครับ อ่าหรือ จังหวัดเลยนะครับ ด่านซ้าย ภูเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ เริ่มเห็น บรรยากาศสวยๆภูทับเบิกอย่างนี้นะครับผม ก็เริ่มมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ อุทยานแห่งชาติต่างๆก็ เริ่มจะ มีผู้ที่ สนใจแล้วในการที่จะออกเดินทาง ท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับ แต่ว่าบางทีก็ น่าเสียดายนะครับพอมาถึง ช่วงจังหวะอากาศดี ช่วงนี้ก็ต้อง เริ่มเข้าทำงานแล้ว มันจะเริ่มเปิดเทอมแล้ว เริ่มมีงานเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไปได้เฉพาะ เสาร์อาทิตย์ที่เรา ว่างนะครับ บางเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ว่างอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ บางทีนะ มัน อากาศดีนะมันก็ไปไม่ได้นะมันก็ติดงานติดภารกิจนะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่า ทำไม ช่วง หน้าร้อนเราจึงไปเยอะจังเพราะว่านี่แหละครับมัน มีเวลาช่วงนั้นก็ไปนะครับ ช่วงนี้ อยากจะไป ก็ไปยากจะได้ไปเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ก็เห็นบางท่านนะครับก็แพลน ผมก็ดูนะว่าเขา ไปเส้นทางไหนอะไรยังไงนะบางท่านก็ ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือไปทาง แพร่จังหวัดน่านนะครับเราก็เคยไปมาอยู่ นะครับ ไปแพร่ไปน่านแต่ยังไม่ได้เอา เอ่อบ้านน้อยบนรถคันนี้ไป เอารถไปอยู่แต่ยังไม่มีตู้นะครับตอนนั้นยังไม่มีตู้นอนตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าถ้าหยุดยาวๆหลายวันก็ อยากจะขึ้นไปอีกสักครั้งอยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้เราก็เคยไปกางเต็นท์นะแถว ห้วยน้ำดัง ห้วยน้ำดังอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง แม่ฮ่องสอนนี่สวยมากเลยนะครับ ตอนเช้าๆ ทะเลหมอกนี่โอ้ อลังการเลยนะครับ ที่ ห้วยน้ำดังแม่ฮ่องสอน นะครับ แล้วก็มา งวดนั้นเราก็ลงมาอีกแล้วก็มานอนที่ น้ำตก แม่สุรินทร์นะครับก็อยู่เขตแม่ฮ่องสอนเหมือนกัน นี่ก็สวยน้ำตกแม่สุรินทร์นะครับ เป็นนอนที่อุทยาน กางเต็นท์นอนนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติ แม่สุรินทร์น้ำตกแม่สุรินทร์ ก็สวยนะครับทริปนั้น เราก็ลงไป นู่นเลยที่ลอซูนะครับ น้ำตกที่ลอซู ตัวนี้ก็สวยงามมาก ไปกางเต็นท์ที่นู่นนะครับ ขากลับออกมาก็ยิงยาวเข้าขอนแก่นเลย นะครับก็ ทริปยาวๆนี่ต้องไปหลายวันนะครับ อืมเพราะว่าการเดินทางนี่ค่อนข้างจะไกลนะครับ การเดินทางนี่ค่อนข้างจะไกลนะครับเพราะฉะนั้น แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ทำงานประจำเนาะมันก็เลยที่จะ พอไปได้มาได้นะครับแต่ตอนนี้ ทำงานประจำแล้วเนี่ยก็ต้อง set up วันดีๆนะครับเพื่อที่จะได้เดินทางไกลได้ นะครับส่วนวันไหนที่ ไม่ได้เดินทางไกลก็หยุดแค่วันเดียว คืนเดียวนี้ก็ไปใกล้ๆนะครับ ไม่เกินไปกลับไม่เกินร้อยสองร้อยกิโล นะครับก็ พอไปได้ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับประเด็นต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ดู บางทีเราก็ดูแบบ ใน YouTube นี่ดู ดูรถบ้านก็ดูนะครับมอเตอร์โฮมส่วนใหญ่เราดู ดูไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้อแบบเขาหรอกครับคือดูเพื่อว่า จุดไหนที่เขาจอดนอนได้ เพราะว่าถ้ารถบ้านจอดได้รถเราก็จอดได้นะครับประเภทคาร์แคมป์ หรือบางทีเราก็ดูประเภท van life นะครับ ที่เขาเดินทางก็มีหลายช่องอยู่นะครับช่อง YouTube อย่างเห็นเขาไปนะ ลงภาคใต้เขาก็ไปนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเราเราก็อยากไปอยู่นะครับภาคใต้ แต่ต้องมีเวลาหลายๆวันหน่อยเนาะ ก็กะว่าคืนแรกถ้าไป จากขอนแก่นก็ คงจะไปถึง แถวแถวเพชรบุรีก็คงจะต้องนอนก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยลงไปภาคใต้ นะครับ ประจวบชุมพรอะไรอย่างนั้นนะครับ เรายังไม่เคยเอารถคันนี้ไป ลงภาคใต้นะครับผมก็ ถ้ามีโอกาสวันหยุดหลายๆวันนี้ก็ น่าสนใจอยู่นะครับภาคใต้น่าจะมี พื้นที่ ทิวทัศน์ วิถีชีวิตผู้คนนะครับ ก็อยากจะไปอยู่นะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆออฟโรดคุณก๊อฟนี่ก็ว่าอยากจะไปแถว ซอยมาลัย ซอยมาลัยนี่อยู่ไหนน่าจะอยู่จังหวัดตาก ซอยมาลัยแถวสารวินแถวอะไรนั่นนะครับ แต่ว่า มันทุกวันนี้มันมีสงครามรบกันที่พม่าไม่แน่ใจว่ามัน จะเข้าได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ แต่ก็เป็นพื้นที่ที่ ก็เห็นมีคนไทยเราไปอยู่นะก็น่าจะไม่เกี่ยวกันมั้งนะครับสำหรับ การท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงหน้าร้อนเองนะครับก็เห็น หลายท่านก็ไปแคมป์กันที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า นะครับ ก็แสดงว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อากาศ ตอนเย็นเนี่ยอากาศดีแล้วก็เห็นว่า มีร่มไม้ในตอนกลางวันนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเราก็เคยไปกางเต็นท์นอนนะครับ หลายปีแล้วแต่ยังไม่ได้เอารถคันนี้ไปกางนอนนะครับ อ่าแล้วก็มีที่น่าสนใจ ก็ เขาใหญ่ลำตะคองอะไรอย่างนี้นะครับเห็นว่า ตอนกลางคืนนี่อากาศดีนะครับ แต่ว่าที่เรา เมษา พฤษภาเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ไปเนี่ยเพราะว่า คอนเซปต์เราคืออยากจะมีที่เล่นน้ำตอนกลางวันนะครับ ก็เลยเลือกไปที่ที่มันเล่นน้ำได้เช่น แก่งกระจานนะครับหรือที่ ภูตาลี่เขาค้อนะครับหรือ ไร่อุดมสุข ภูผาม่านขอนแก่นนะครับหรือ น้ำผุด ตาเตานะที่ ภูผาม่านขอนแก่นหรือที่ น้ำผุดทับลาวนะครับอำเภอคอนสาร ก็มีหลายที่นะไร่อุณาโลมมีคูนแคมป์ นะครับแล้วก็น่าจะมีเปิดใหม่อยู่ผมเห็นดู จากช่องอื่นเขา รีวิวเข้าไปมาก็ น่าสนใจอยู่นะครับที่อำเภอคอนสารเนี่ยมันมีน้ำผุดเนาะ แถวๆเนี้ยมันก็เลยจะ มีน้ำให้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับ ครับผม สำหรับประเด็นต่อไปนะครับ เรื่องการใช้งาน ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้ดู ช่อง YouTube เขา ดี ไอ วาย จอโปรเจคเตอร์นะครับ เราเองก็เป็นจอโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ให้มาสองข้างแล้วก็มี เหล็กยื่นออกมาประมาณสัก วาหนึ่งนี่แหละครับ ในการ บังแดดบังฝนนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ยาวมาจนสุด จอโปรเจคเตอร์ก็เลยเมื่อเช้านี้ผมก็เลยหาเหล็ก หาอะไรมาลองทำดูนะครับ ปรากฏว่า มันก็ พอที่จะอยู่ได้แต่มันอาจจะดู ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ผมว่าก็คงจะต้อง ได้ไปให้ช่างเขานั่นแหละทำเชื่อมทำเป็นโครงทำเป็นอะไร นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงที่ผมไปแคมป์นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตัวออนนิ่ง ส่วนใหญ่ก็ เวลาเราไปถึงที่แคมป์ กลางบ้านเสร็จ ผมก็ อยู่ชั้นล่างก็เปิดมันก็เปิดโล่งออกมาได้ นะครับมันก็เหมือนเราอยู่ ใต้ถุนบ้านนะครับ มันก็โล่งดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางทีก็ใส่ออนนิ่งแต่ว่ามัน ตอนนี้มันมีเหล็กได้สัก ประมาณเกือบเกือบเมตรนี่แหละมันก็ช่วยบังแดดได้ ระดับหนึ่งหนูอยู่นะครับคือความหมายคือ ถ้าเราไปเจอสถานการณ์หน้าฝนเนี่ยที่จะเข้า มันอาจจะได้ใช้มากขึ้นเนาะก็ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องได้ไปให้ช่างทำ ส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับโครงเหล็กสำหรับออนนิ่งซ้ายขวา นะครับอันนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆว่ากันนะครับ ครับผมสำหรับประเด็นต่อไปนะครับ เรื่องการใช้งานในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ตัวบ้านน้อยบนรถก็ยัง ใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเราก็สั่ง ผ้าใบขนาดห้าคูณหกเมตรมาด้วยนะครับ เพื่อเราได้คุม ตัวบ้านของเรา ตัวบ้านน้อยของเรานะครับเพราะว่าบางทีมัน อาจจะมีฝนสาดฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะได้คุมทั้งหลัง อันนี้เราก็เป็นการ เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ก็มีใส่ไว้ในรถของเราไว้นะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ ในแต่ละช่วงเวลา มันก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น ช่วง ที่เราไป แก่งกระจาน อันนี้ ก็ไปเล่นน้ำกลางวัน กลางคืนก็นอนแคมปิ้ง ที่บิ๊กลิฟนะครับหรือเราไปไล่ภูต้าลี่ กลางวันเราก็เล่นน้ำกลางคืนเราก็นอนแคมปิ้ง หรือเราไป คอนสาร ไร่อุณาโลมกลางวันก็เล่นน้ำ กลางคืนก็แคมปิ้งนะครับ หรือแถวภูผาม่านแถว ฝายตาสวนหรือน้ำผุดตาเต่า อันนี้เราก็ไป เล่นน้ำกลางวันกลางคืนก็แคมปิ้ง นะครับ ทีนี้ก่อนหน้านี้นะครับเราไปเขื่อนอุบลรัตน์ เราไปเขื่อนอุบลรัตน์นี่เราจะไปแถว แก่งศิลาแคมป์หรือ หมู่บ้าน อะไรนะจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้แล้วขออภัยด้วย มันขาดระยะมาสองสามเดือนนี่เนาะ มันไม่ได้ไปมาสองสามเดือนนี่นะครับ มันจะมี ภูตะวันแคมป์อ่าผมจำชื่อได้แล้ว ภูตะวันแคมป์นะครับอันนี้เราก็ไปบ่อยเมื่อก่อน ภูตะวันแคมป์นี่ก็ดีนะครับกิจกรรมเราก็ ไปถึงเราก็มีที่ ตกปลาได้นะครับ ประเภทปลากระสูบหรืออะไรเงี้ยก็พอ ก็พอที่จะได้ตัวอยู่นะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะหรอกครับ คืออันนี้ที่พูดถึงหมายความว่าแต่ไปแต่ละจุดก็จะมี กิจกรรมทำที่แตกต่างกันไปนะครับ ก่อนหน้านั้น เราไป คือความหมายที่ผมจะพูดหมายความว่าเวลาเรา จะไปที่ไหน เราก็อาจจะสามารถที่จะ ดูว่า เราต้องการ ทำกิจกรรมอะไรนะครับอย่างเราถ้าเราต้องการจะตกปลาด้วย ก็ต้องไปแถวริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับหรือ ไปไปจุดที่มันมีริมน้ำนะครับอย่าง ถ้าไปขึ้นไปภูพานก็ไปที่ บัวภูพานนะครับอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำลาดกระเชอนะครับแถวนั้นก็ มีที่กางเต็นท์อยู่นะครับแถวภูพานนะครับ เราก็จะไปที่จุดนั้นก็อากาศดีเหมือนกันนะครับ แถวภูพานนี้ก็อากาศดี มี อ่างเก็บน้ำ นะครับก็พอได้ปลากระสูบอยู่แต่ก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่ก็พอมีกิจกรรมทำนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไปมานะครับ หรือบางทีเราอาจจะไปแบบ ถ้าเราไม่ได้ไปตกปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ กลางวันเราก็อาจจะ ใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำอยู่ในลานกลางเต็นท์ แล้วก็อาจจะซ้อมกีตาร์ หรือเล่นดนตรีหรืออ่านหนังสือเล่น เขียนหนังสือหรือดูหนังนะครับ อยู่ในชั้นล่างนะครับก็จะมี จอนะครับผมจะมีจอ แอล ซี ดี ที่เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีชุด home theater เล็กๆแต่ก็ต้อง ไม่ได้เปิดดังหรอกครับเปิดเฉพาะ ให้เราได้ยินแค่นั้นก็กลัว จะไปรบกวนคนอื่นเนาะแต่ว่าบางทีกลางวันมันก็ ห่างๆกันอยู่หรอกครับมันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ผู้คนก็ห่างๆอยู่นะครับ ก็แถวหาดหินกองแคมป์นะครับแถว เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับมีที่ให้เราได้ ไปแคมปิ้งหาดหินกองนี้เราก็ไปอยู่ น่าจะสองสามครั้งได้นะครับ แก่งศิลาแคมป์ก็ สามสี่ครั้งได้ นะครับ ภูตะวันแคมป์นี่เราก็ไปมา ภูตะวันน่าจะสามสี่ครั้งได้เหมือนกัน นะครับ ศูนย์ควบคุมไฟป่าก็ไปมาครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ ที่ที่เราไป แคมปิ้งมานะครับบางจุดเราก็ไปหลายครั้ง นะครับบางจุดเราก็ชอบในบรรยากาศ และการบริหารจัดการนะครับ บางจุดที่ คนเยอะนิดนึงเราก็อาจจะ ไม่ไป เพราะว่าบางทีก็ เสียงดังนะครับ เราบางทีเราก็ไม่ชอบเนาะคือมันดึก ไปเรื่อยๆมันก็ ไม่ชอบนะครับก็อาจจะ แล้วแต่จุดที่เราไปจอดด้วยเนาะแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ <laughs> บางทีถ้าเรา ต้องการจุดที่มันมีความสงบก็อาจจะต้อง ดูดีๆนะครับ เอออันนี้มุมดูดีๆเนาะ ว่าจุดไหนที่มันจะ มีความสงบไม่เสียงดังแต่เราก็บางทีก็ต้องทำใจแหละครับว่า เพราะว่ามันเป็นลานกลางเต็นท์เนาะเขาก็ต้องการลูกค้าเหมือนกัน แต่ผมก็ได้ความรู้นิดนึงว่า ถ้าเราต้องการความสงบหรือต้องการอะไรยังไงเราก็ ไปถึงลานเราก็สอบถามเขาก่อนว่า ตรงไหนที่ถ้าเราต้องการ สามสี่ทุ่มมันเงียบสงบ แบบคนไม่มา กินเหล้าคุยกันซอดแจ้งอะไรเงี้ยนะครับก็ ต้องถามเขาก่อน ถามเจ้าของลานเขาเขาจะรู้ว่า มุมไหนที่นัก ดื่มอะไรชอบนั่งอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะได้จัด โซนให้เราถูกนะครับอันนี้ก็ดีนะครับที่เราถาม ถามเขาไปก่อนเลย เหมือนกับถามนี่ก็เป็นการแจ้งไปก่อนนั่นแหละครับว่าเขาจะได้ จัดลูกค้า ถูกเนาะมีโอกาสที่ เขาก็จะได้เข้าใจ ประเภทของลูกค้าด้วยเนาะอันนี้ก็โอเค ดีเหมือนกันนะครับหรือบางทีเรา ไปบางลานนี้เราเราไปเกินสองครั้งนี่ เราก็จะรู้แล้วว่าจุดไหนที่ อ่ากลุ่มใหญ่เขาจะมาภายหลัง นี่เขาจะเลือกตรงไหนเราก็ออกไป ห่างๆนิดนึงก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ จากลานกลางเต็นท์ต่างๆเนาะ บางทีก็ มีระเบียบวินัยนะครับ บางทีก็อิสระเลยนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเพียงแค่ว่าเรา เล่าให้ฟังครับเพื่อที่เราจะได้ปรับตัวของเราเองว่า ไปจุดไหนมุมไหนที่จะเหมาะกับการ แคมปิ้งของเรานะครับผมอันนี้ก็ ไม่ได้มีปัญหานะครับ เพียงแค่ว่าเล่าประสบการณ์ ให้ฟังว่า เราต้องเรียนรู้นะครับถ้าเราชอบสงบนี่เราจะไป อยู่มุมไหนอยู่ลานไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับในประเด็นต่อไปนะครับผม ก็ อาจจะมี แนวคิดบางอย่างนะครับที่เราได้จาก การไปแคมปิ้ง นะครับเช่น เรื่องราวที่เราได้ไปพบเห็นนะครับ หรือบางทีเราก็ได้ พบเห็นถึงวิถีชีวิตผู้คน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็น เป็นเป็นเรื่องที่เรา ได้ประสบการณ์ นะครับเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เราก็เห็นบางทีละก็เห็นความ ขยันของผู้คนนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา พัฒนาตัวเราเองได้นะบางทีเราก็อาจจะ ขี้เกียจขี้เกียจอยู่อย่างเงี้ยนะเราก็ไปเห็นเขา วิถีชีวิตกว่าเขาจะทำมาหากิน มีความอดทนในการ ขยันทำมาหากินเนี่ยเราก็ได้นำเอา สิ่งที่เราพบเห็นนะครับ มาพัฒนาตัวเราได้นะครับผม หรือบางทีการที่เราได้ไป อยู่เงียบๆกับธรรมชาติเนี่ยครับมันก็ช่วยให้เรา ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ ปล่อย ตัวเราให้ซึมซับกับธรรมชาตินี่ก็ ดีเหมือนกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ